เชเชเชทันจิโร่นั่นนายหรือเปล่าเพื่อน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง HybridX กันเช่นเคยนะครับผมทันจิโร่นั่นนายหรือเปล่าครับเนี่ยหน้าคุ้นๆนะแต่ผมไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรนะ <laughs> ตัวนี้มันเก่งว่ะไอตัวเนี้ยมันโดนผมแน่นอนอยู่แล้วคือแบบต้องพูดตรงๆนะคือเมนทันจิโร่ตั้งแต่เกิด ถึงจะไม่เคยดู Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรก็เถอะแค่มันมองเนี่ยแค่มันมองผ่านๆนะคือแบบเหมือนเหมือนได้รับพลังอ่ะพี่กันเลยปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังมันมา
มันแรงจริงๆ สีแดงแรงฤทธิ์
เฮ้ยอย่างนี้เลยจริง
อืมยังปาน
ซื้อเลยซื้อซื้อเลย สุ่มเลยสุ่ม สุ่มเลยซื้อก่อนเติมเติมก่อนเติมแป๊บ เอาแล้วเว้ยเต็มตัว มาเลย ไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรนะแต่น้องน่ารักว่ะน้องมันน่ารักดีว่ะ เอามา เอาแล้วนะกดหนึ่งกล่องเพื่อตามหาซูเนโอะเนซุโกะ ถูกแล้วเอาเลยเอาผมเอากล่องซ้ายก่อนผมกล่องซ้ายก่อนเลยโปเชเย้ยเดฟิกรางวัลหนึ่ง <laughs> อุ้ยน้องออกมาล้อเลียนด้วยเกินปุยมุ้ยสายอีกเอาอีกรอบหนึ่งสิบเก้าปองไป เอาอีกยี่สิบเก้าปองไปนัวๆอะไรวะคือมันต้องแบบมีซ้ายสุดมันต้องมีดิมันต้องมาดิซ้ายสุดอะสามกล่องแล้วสี่ ปึ๊บ อุ้ยเช่าอีกแหละทำไมมันมีแต่ skin เช่าวะสี่กล่องแล้วนะเอาห้ากล่องแล้วกันไป มันทั้งหมดยี่สิบครั้งเหรอจริงปะเนี่ย ห้ากล่องแล้วนะมันมันมันทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้ผมจัดมาห้ากล่องแล้วไม่มีแต่ skin เช่าทั้งนั้นเลยเนี่ยผมว่านะไม่ว่าเราจะเปิดซ้ายกลางขวาเนี่ยเชื่อผมปะยังไงเนี่ยถ้ามันจะได้อะคือมันก็ได้เว้ยเข้าใจปะขวาร้ายซ้ายดีแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ ไป อันนี้สิบครั้งแล้วนะเรามาครึ่งทางแล้วนะ <laughs> เรามาครึ่งทางกันแล้วพี่คือผมเปิดไปสิบกล่องแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลอกปะเนี่ย อันเนี้ยผมต้องได้อันเนี้ยแหละมันอยู่ที่ว่าเราจะเหมา หรือไม่เหมาขวาร้าย ซ้ายดีแค่นั้นแหละครับผม โอเค
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
โอเคครับผมอาจจะผิดตรงที่ว่าอาจจะเป็นขวาดีซ้ายร้ายก็ได้คือบรรพบุรุษเราเนี่ยอาจจะสอนเรามาผิดๆด้วยเข้าใจปะบรรพบุรุษเราเนี่ยอาจจะสอนเรามาผิดว่าให้เราบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องขวาดีซ้ายร้ายมันอาจเป็นหนีก็ได้เห็นปะถูกต้องปะเออเขาอาจจะสอนเราผิดไงให้เราจำเว้ยเข้าใจปะว่าเขาสอนเรามาผิดสุดท้ายกูเหมา เยี่ยม very good <laughs> เย้ ดีดีด้วยให้พี่เด็กในเราสกินเนซึโกะโอ้โหกูโคตรดีใจเลยอะ มันออกอะไรมันออกอะไรเนซึโกะอะ
ไอเล่นอะไรไปไปเอาเวฟใส่ปฏิบัติทั้งคอ
ไม่มันมันอัพอะไรมันอัพอะไรนำเนซึโกะ
อัพสองน้ำแต่อัพเว็บแรกอัพหนึ่งเว็บแรกอัพหนึ่งแล้วอัพสองน้ำ
จริงปะเนี่ย อ่ะแล้วก็สองนำนะ
เออ
โอเคแค่นั้นแหละขอแค่บอกว่าอัพ skill เลยนำอะ item ผมจัดการเอง
แค่เริ่มต้นก็ถาม item กูละจะไปรอด
เออไหว
<laughs>
มันก็ดีกว่าผมไม่ถามเป้าวะ
โอเคมันจะดีกว่าถ้ามึงเล่นตัวอื่นนะเนี่ย
เออ ช่วยด้วย
ไอ้นี่ก็ซูมกูจังเลย
ไล่มาทางนี้ไล่เอา มันเปิดแล้วเหรอ
สวยน้องชุยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอ้ ผมยกผมยกผมยก
ไหนอะ
ยกสามยกสามข้างหลังอะ
เฮ้ยผมผมเหยียบแก๊กผมเหยียบแก๊กเอาแทงก่อนฮะจะได้มีตัวยืน
เอแคดี้จะตายหมดแล้วเอาแทงก่อนบ้าง
เฮ้ยผมเอาแทงก่อนไง เออไม่มีแทงแล้วจบโดน
สวยสวย
โอเคโอเค
โดนแล้ว
บรี
ไอ้ไม่มีแทงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เอลสูจะตายเอ้ย
ข้างหลังจะตายกันหน่อย
ห้าวนัก เฮ้ยเกิดปุยมุ้ยไปไง
ดักก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ไป
เอาแทงก่อนมันก็ไม่มีตัวยืนเลยพี่บอยทีนี้
เพื่อนตายนะนะเมีย
หลักการง่ายๆใช่พี่การง่ายๆหลักการง่ายๆครับทุกคนดูเอกเป็นตัวอย่างแค่นั้นแหละแค่นั้นเลย
น้องว่าไงพี่ว่างั้นนะ เอกกระสุนพิพิฆาตเออ
ไม่โดนนั่นน่ะ
ไปดิ
เอตัวเลนตัวเลนตัวเลน
ตรงนี้โดนตรงนี้โดน
เอาแล้ว <laughs> แล้วมึงตัวเลนหรอ
เอาแทงก่อนเอาแทงก่อนดิ
แทงก่อนเลย <laughs> อ่ะ
เอาแทงก่อนไง เออเห็นนะ
เอาเลย
โอเคโอเค
ได้แทงก่อนเห็นไหมพี่บอยนะ
โอเคโอเคเนาะ
ไอ้ โคตรตึงไอ้ชี้ยเฮ้ยกลางสอง
<laughs>
จะได้ไม่มีตัวยืนเออ
ตัว มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมันไปบนมันไปบนมาเลยไปบนมาเลย
เยสูอยู่พุ่มล่างแน่เลย นี่ไง
ไปบนมาเลย
โอ้ฟิกล่างฟิกแล้วเอกล่างฟิกแล้วเอกครึ่งหลอดครึ่งหลอดเอก
เดี๋ยวฟิก โอ้ทะลุเฉย
เอก
เดี๋ยวผมเวทปลาเวทปลาอยู่
เนี่ย เอก
มึงข้ามได้นะมันไม่มีอันติเอกด้านล่าง
ไม่ไม่ทันละ
ไปดิไปดิ
อันนี้หมด
ไอ้นี่มึงแทงมึงแทงป้อมให้มันอ่ะ
ไม่
ได้อยู่ เอออยู่หัวมันเ
คิดว่า
ไงไง
ออนั่นแหละ
เชี่ยในชตู่มาว่ะพี่
นี่ทำให้หมดแล้วไอ้เมื่อกี้แบบ
เฮ้ยมันต้องออกสวายแฮนเดอร์ป่ะพี่บอย
ออก
โอเคคีบหายนะ
ป้อมบนแตกไปแล้ว
<laughs> ดูหายโอเคพี่ขอบคุณน้อง
เหลือให้เหลือให้ผมเหลือให้อยู่มา
มีคนมา
น่ารักเกิน อ้าวอ้าวตายนะตายนะตายนะโอ้โห มาคุงกูได้แต่แอสซิส
นัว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 สวัสดีครับคีล่ารูนอะไรครับผมได้รูนคีอ่ะ
กลางกลางเว็บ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 กลาง ผมต้องมาเคลียร์วะพี่
เดี๋ยวพี่ก็ไม่แต่พี่ไม่สลับนะ เพราะว่าไม่อยู่เลนไม่มีป้อมเนี่ยเล่นยาก
โอ้แตกแล้ว เจ็บจุง
สวย
ป้อมแตก
โอ
แตกหมด้
เชอแตกอะดิ
ยีน่าหายอีกน้อง
คีล่าหายอะไรล่ะพี่
ยีน่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> แต่กลางแตกเล่นยากอยู่นะ
เอาไอ้น้องเอาดิ
เสียพื้นที่เยอะ เขาตีอันนี้อยู่พี่มังกร
ทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้
โอ้โห
ไปเฟรมไปเติมไปเดี๋ยวเล่นบนให้
นิดเดียวเมื่อกี้
พี่บอยแล้วมันออกอะไรต่อพี่บอย
มึงออกอะไรแล้วตอนนี้
ถอยมาถอยมาพี่
ผมมีชวายแล้ว
ผมจะตายวะพี่ผมต้องรีบแล้ว
ออกอะไรนะ
ออกไอ้นี่ไงไอ้มงกุฎอะ
ใช่พี่
มีคลิปด้านล่างอะ รถคันเดียวไปหมด
ไหวเอ้ยรถโดนปิดโดนปิดโดนปิดถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ เอ้ยตัวเลนจะตายวะพี่
ผมมาผมมาผมมานะผมมา
ตัวเลนจะตายตัวเลนจะตาย
เฮ้ยอันตีสวย
เอ้ยมันล้างมาแล้วนะเอก
ตัวเลนตัวเลนเจ็บจัดเลยอะ
มันล้างมาแล้วมันล้างมาแล้ว
นั่นน่ะตัวเลนอะวาร์ปอยู่อะ
ไม่ได้แล้วอะ
ไม่มีอะไรอะ
อันตีหมดเกาะโอ้ยแรงเลยวะ
ระวังเว็บกลางด้วยนะระวังเว็บกลางด้วยนะ
เว็บกลางเว็บกลาง กลางเว็บกลาง
เอาตีสามวิคลิปเข้าแล้วลุยเลยปะมาดิ
เล่นได้เนี่ยด้านล่าง
ห้าวิสาม
เฮ้ยตรงกลางพอเล่นรับได้แล้วนะ
มาดิ
อันติอันติอันติไป
เลย
มันไม่มีล้างอยู่นะ
ไปแล้วครับพี่ครับ ไม่ได้แดก
มันฟิกเกอร์
ล้างให้ รับป้อมอยู่รับป้อมอยู่
เอาแทงเอาแทงก่อนเออ
ตีป้อมเอาป้อมคืน
ไม่มีตัวยืนแล้วเฮ้ยบนโอ้โหคีเต้มาเลย
ป้อมบน
พี่ว่ามึงต้องไปเล่นกับไอ้นี่วะ
ฟอร์เรนนะ
เล่นกับฟอร์เรนอ่ะมันมัน
ฟอร์เรนโดนกด
มันมันเล่นกับเอรันดอร์ไม่ได้ดิ
ไม่เอ้ย
เอากลางคืนนะ
โดนยับเลยเนี่ย
เอาติมีละ
มีอันติมีอันติ
เอ้ยระวังนะ
มีแท็บตรงนี้วะ
เฮ้ยไอ้โคตรแรงเลย
หลอดครึ่งหลอด
พี่ผมกระโดดเกาะหัวมันแม่งอันติอัดหน้าอีกเลยไอ้สัส
ข้างหลังโดนวะ
เฮีย
เนี่ยแตกหมดปะเนี่ยหมดตี้ปะเนี่ยตอนเนี้ย
ฟอร์เรน
ระวังยีน่า
<coughs> รอก่อนรอก่อน
ฟอร์เรนจะเอาเหรอ
ทีมเราอ่ะใจเย็นก่อน
อ่า
<coughs>
ใจเย็นใจเย็นตอนนี้
เอเลนดอร์เลยตัวเดียวนะ เอาเยอะ
เอลสูอยู่นี่เอลสูอยู่นี่
เอ เอาเยอะเอเลนดอร์
เฮ้ยมึงอย่าตันบ่อยดิเฮีย
เอ้ยเอาดิฟอร์เรนฟอร์เรน โอ้ฟอร์เรนไม่ได้
โอ้ my
ใช่ปะ
อันติ
god
อันติดิน้องฟอร์เรนเอ้า
ขัดโดนขัดไปแล้ว
ไม่มีเหรอ
เคลียร์บนให้แล้วเคลียร์บนให้แล้ว
โดน
เอ้าแล้วฟอร์เรนอันติอันติตอนไหนวะ
โดนขัดไปแล้ว
เดินออกจากบ้านพร้อมกู
เฮ้ย skill หนึ่งตันแล้วว่ะ
เอเลนดอร์พุ่ม
นี่มามาพากูเดินนี่มา
เอเอเอเลนดอร์ฟ้านะตรงนั้นอะ
เอกระวังนะเว้ยพี่ยิงอันติไปนะ
โอ้โหฟเรนนัวแน่นอน
รับได้ปะนะข้างบนน่ะ
ตาย
เฮ้ยสวยสวย
ได้ shutdown ผมได้
สวยน้อง
shutdown
สวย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 
กันถ้ากันได้เดี๋ยว
กันกันกันป้อมไปได้ปะเดี๋ยวพี่เคลียร์ล่างเดี๋ยวพี่กันล่าง
เฮ้ย เจอมาเหมือนกันเลยครับเล่นคีล่าโดนเอเลนดอร์ใส่หน้าตุย
ไอ้จันดอนน่าจะกันพี่ไม่ไหวอ่ะ
stack ยังไม่ครบเลยอ่ะขอก่อนได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
<laughs> เอาเลย
เอาเลยอะไรเหรอพี่
เองพี่ใช่ไหมที่เอาเลยอะ
ไอ้กูไม่ใช่ได้ทำไมอ่ะ
พี่ได้ไงเมื่อกี้
ได้ก็เฮี้ยแหละ อยู่ใต้ใต้ตีนมึง
หมายถึงคลิปคลิปเล็กเลย
อุ้ย เอกมึงไปยิงหัวมันก่อนเลยสวยเนาะ
ได้ปะ
ไงไง
อยู่ใน L อยู่ใน L
ผมไหวอะ
น้องไหวพี่ก็สบายใจใจเย็น
โคตรตึงพี่
ถอยมาก่อนได้ปะล่ะ
หกเกมอะในในสโกหกเกมของเอกอะคิดดูแค่นั้นแหละพูดเยอะ
แล้วมาแล้วมันเล่นกับกูเลยนะประเด็น
กลางได้วันไหนคีไอยีน่ามันอยู่เนี่ยล่าง
เฮ้ยสวยสวยช็อตนี้สวย
เอ้ยเอกได้อยู่นะเนี่ยเอกมาดิ
สวยสวยสวย
เนี่ยผมวิ่งไปผมวิ่งอยู่
มาปิดได้นะ โอ้ผมจะตายไว้ให้ผมดีนะ
โอ้ยเฮีย เอกตายหมดแล้วน้องเอาหมดเอาหมดเอาหมด
สวยเหลือสอง
โดนบาสตีตายแล้วนะ
เหลือ อ่ะ
<laughs> อย่าโลกอย่าโลกเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำให้โลกดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูดูผิดว่าไอ้นั่นจะตายเมื่อกี้ carry มันอะวิกเกอร์ไปยิงแม่ง อุ้ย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  สวยเนาะ เอกเล่นบนยาวไปก็ได้นะบนยาวไปก่อน
ได้พี่แต่มันมานะ
เว็บล่างเว็บล่างเว็บล่าง
ผมมาผมไป
ลองโดนดึงนะ พี่ยิงกันตีไว้ให้โดนนั่นน่ะ
นัวดิ
อย่าตายเอกจะตายแล้วเนาะ flicker มาแล้ว flicker มาแล้ว เออสวย
ยีน่าอยู่พุ่ม
ยีหน้าพุ่มหน้า
เมย์อยู่ฝั่งนี้
ตัวเลนจะตาย
เมย์จะนอนอยู่นี่ เอกได้ไหม
ผมตายเกิดผมตายเกิด
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยคุณหนีนันดอมาเจอนี่
เจ็บว่ะ ไม่ได้เหรอต้องออก
วิ่ง เกินปุยมุ้ย รีบเคลียร์เลยก็ดีนะ
เอเลนดอร์บน
ครึ่งหลอดไอ้สัตว์
ไอ้นี่มันชอบมาแบบฉีดให้แบบเราเจ็บ
ได้ปะ
เล่นไม่ได้โอ้ย ได้ปะนะ ได้สองแล้วคุ้มเลยนะ
ยิงอติไปโอ้โหไม่โดนว่ะ
ไอ้เคลียร์ได้ตัวเดียวเสียเอกอะดิโอ้ไม่คุ้มเลยอะไรของกูเนี่ยพี่เบนเอ้ย ตัวมันแยกดันยากอะเอเลนดอร์มันไปแยกไงแล้วฟลเรนมันเอาฟลเรนเอาไอ้อะไรวะ ไอ
เอเลนดอร์ไป
เอเลนดอร์มันเอามันแยกดันคนเดียวแล้วฟลเรโนเราแพ้เออพูดงี้ พูดอะไรให้งงๆวะเนี่ยกู
พี่ยิงอติไปอ่ะไม่โดนว่ะ
เอเลนดอร์อยู่นี่เอเลนดอร์กับเมดอยู่นี่อยู่กลาง
ไอ้เอกโดนปิดเอกโดนปิดน้อง
เว็บ กลางพี่เว็บกลางเว็บกลางมันจะต่ำ
ให้ผมทำไงอ่ะพี่
กลับมา พี่บอยกลับมาเกียร์เว็บกลางครับเว็บกลางมันโต้
โอ ยสภาพ
น่ากลับไปเคลียร์มึงก็แพ้อยู่ดีไอ้เหี้ย
เอาแล้ว เอาแล้วโดนนุยแล้วโดนนัวแล้วพี่เกมนี้ ไอ้เคียเอ้ยตายรัวๆเลยกูวันนี้มีอาจารย์มาสอนเดินป่าไหมไม่มีพี่ เอาแล้วตายรัวๆเลยพี่ชาย late game ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะพี่
ไม่ที่พี่ยกอ่ะที่พี่มันยกได้อยู่นะ
สามทางเนี่ยผมว่า
late game สักตัว carry
ฟิกยกอะไรเงี้ย
โอ้
มัน ulti ไปแล้วนะ
ไอ้สัส
นัวดิโดนดึง
ไอ้เหี้ยเอ
จี จี แล้วพี่บ้อยมันถึงจุดจบเราแล้วพี่
ย จบเลย อย่างนี้จบเลย
เหี้ย แม่งเอ้ยคีร่าแพ้อีกแล้วเนี่ยพี่บอย
โอ้ไอ้แค่สกอร์กูแปดเกมติดว่ะชนะมาเมื่อคืนแตกแล้วครับผม
โอ้โหดูดิคีร่าผมแพ้อีกแล้วเนี่ย เชื่อเอ้ยสามเกมแล้วเนี่ยคีร่าแพ้